เพิ่นว่า บ่มีเฮือนผู้ใดเลยหรอกค่ะ มีแต่เฮือนเจ้าผู้เดียว มีแต่เฮือนเจ้าผู้เดียว ทุกคน โจรมาเป็นซาว มาเป็น 20 คน มาเป็น 20 คน เขาเฮ็ดจั่งใดมา ผมถาม เขาเฮ็ดจั่งใดมา เขาขี่ม้ามาว่าซั่น โจรน่ะขี่ม้ามา เหมือนโจรสมัยก่อน ทุกคน เสือ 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 อันคุณเอี้ยงกัลยา หอหีบไม่มีเลข 1 นะครับ ถ้าจะซื้อน้ำหอมเข้ากลุ่มนะครับ หอหีบไม่มีเลข 1 ว่าซั่น หอหีบไม่มีจุด หอหีบแล้วก็เลข 1 ต่อกันเลย ขี่ม้ามา เพิ่นว่า มาแล้วก็จะมาจี้ ผมบ่ยอมให้เข้าบ้าน ผมไม่ยอมให้เข้าบ้าน อันแอดมินมันว่าให้ผมฟังนั่น อันน้องแอดมินมันว่าให้ผมฟัง ผมน่ะบ่ยอมให้เข้าบ้าน ตอนแรกมันก็เลยผิดกันกับอู เพิ่นว่า เว้ากันดนเติบพี่น้อง เว้ากันดนเติบ มันละสิขู่ทำร้ายคนอยู่ทางนอกบัดทีนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ คือมันไป เรานึกว่าคนมาดีไง เราก็เลยแบบว่าให้คนไปเปิดประตูให้ มา พี่น้อง โจรมันว่า อาจารย์เจ้าน่ะย้านอันคนทางนอกบาดเจ็บ ย้านคนทางนอกเป็นหยัง เจ้าก็เลยบอกว่า ปล่อยเขาให้เขาเข้ามา เขาจะเอาอะไรก็เอา เปิดประตูเองเลย อาจารย์น่ะเปิดประตูเองเลย เพิ่นว่า เปิดประตูเองเลย อาจารย์เพิ่นว่า เขาเอาไปเบิดทุกอันอยู่เฮือนนั่น เอาไปเบิดเลย แปนเอิดเติด เฮือนฮกๆ น่ะแปนเอิดเติดว่าซั่น เอาไปเบิดสู่อันสู่แนว บัดผมบัดทีนี้ แล้วเพิ่นก็ตื่น บัดผมบัดทีนี้พี่น้อง ผมฝัน โจรเข้ามา ตอนแรกก็บ่ให้เข้าคือกัน ตอนแรกก็ไม่ให้เข้าเหมือนกัน แล้วมันก็พยายามเข้ามาจนเข้ามาได้ มันบ่ละเอียดปานนั้น พยายามเข้ามาจนเข้ามาได้พี่น้อง พยายามเข้ามาจนเข้ามาได้ แล้วเป็นจั่งใดบัดทีนี้ แล้วเป็นจั่งใดบัดทีนี้ เขามาลักโทรทัศน์ เอาโทรทัศน์ไป โจรมาหลายคนคือกัน แต่บ่จักว่าจักคนผมนั่น เอาโทรทัศน์ไป พี่น้อง โอ้ย ปวดหลัง คุยสนุกค่ะ นั่นแหละ เป็นจังซี่ มีใครเคยฝันเรื่องเดียวกันกับคนอื่น แล้วเป็นเรื่องของเราไหม เคยบ่ หรือว่าฝันว่าโจรขึ้นบ้านอะไรแบบเนี้ย เคยบ่พี่น้อง เคยบ่ บ้านเลขที่อาจารย์เลขอะไรคะ มันสิออกบ่บ้านเลขที่ผม มันคือเป็นปีคักแท้ แต่ว่าผมก็ซื้อมาอยู่เด้ อยู่ไสล่ะ บ้านเลขที่ผมก็ซื้อมาอยู่นะ มันสิออกบ่ล่ะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ บ้านเลขที่ มันสิหาซื้อยากอยู่เด้พี่น้อง บ้านเลขที่ผมนะ มันตรงกับปี มันตรงกับปีครับ สั่งน้ำหอมโอนค่าน้ำหอมเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมแจ้งวันเกิดนะครับ ว่าเกิดวันอะไร แล้วก็อย่าลืมแจ้ง QR code ด้วย คือถ้าแจ้งแค่ ID Line เนี่ย ไลน์มันจำกัดการค้นหาแค่ 10 คน 20 คน แล้วมันก็จะบล็อกไปเป็นชั่วโมงเลย แต่ถ้าเกิดว่า QR code เนี่ยมันไม่จำกัด ก็สแกน QR code แล้วก็ดึงเข้ากลุ่ม ดึงเข้ากลุ่มนะครับ หลับสอดแจ้งบ่ฝันเลยว่าซั่น โจรกะ 7 7 มาบนขึ้นบ้าน บ้านเลขที่ผม 6 เอา เขียนไว้ดีกว่า เขียนดีกว่า บ้านเลขที่ก็ต้องเฮ็ดเป็นบ้านเนาะ เฮ็ดเป็นรูปบ้าน พี่น้อง คนเขาบ่ได้เบิ่งไลฟ์สด เบิ่งแต่รูป เขายังสิฮู้ว่ามันคือบ้านเลขที่ นี่ อันนี้คือบ้านเลขที่ทุกคน น้ำหอมไม่มีปลายทางนะครับทุกคน มีแต่แบบโอนเงิน 399 บาท ฟรีค่าจัดส่ง ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะ ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น ถ้าหลังจากสิ้นปีนี้แล้ว ก็คือเบิดสิทธิ์พี่น้อง ก็คือเสียค่าส่ง 50 บาท คิดว่าสิออกอายุอาจารย์แน่นอน ส่วนโตเจ้าของฝันว่าได้วิ่งว่าว ได้แล่นเล่นว่าว โอนแล้วค่ะ แอดมินช่วยดึงเข้ากลุ่มด้วย เดี๋ยวใจเย็นนะครับ ใจเย็น ดึงเข้ากลุ่มช่วยหน่อยนะ ตอบเสร็จแล้วก็ดึง ไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้ ไม่ต้องไปหรอก ย่าน
ไป
หรอ
ไปฟังเขาคุยกัน เขาพูดก่อน
หรอ พวกนี้บอกน้องว่าไปโรงเรียนบ่ บ่ต้องไป ผู้ใดเบิ่ง คนเป็นพี่นั่นพี่น้อง บอกว่าน้องบ่ต้องไปโรงเรียนดอกว่าซั่น
ไม่เป็นไรพี่โอ ไปไหมวันนี้นะ เกะโมง เราไปพรุ่งนี้
ไปตอนเช้า
เช้ามากเลยนะ
บ้านเลขที่พี่น้อง แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดผมยังตามเลขกายปู่อยู่นะ ผมยังตามเลขกายปู่อยู่นะ 682 นั่นนะ ผมก็ยังตามอยู่ คิดว่ามันต้องออกตรงๆ ให้ผมเนี่ย มันสิออกปะล่ะ แต่ว่าผมซื้อทิ้งไว้ ซื้อทิ้งไว้ไม่กี่ใบเอง
อ๋อ เออ
ใส่ปะ ซื้อทิ้งไว้สามใบหรือห้าใบ 682 ห้าใบ เนี่ย 6286 682 นี่ห้าใบ สงสารน้องแน่ว่าซั่น ผมย้านน้องติดโควิด เพราะว่าโรงเรียนน้องนะติดโควิด มีคนติดโควิด ผมก็เลยย้านนะครับ ผมก็เลยย้าน มีคนติดโควิดว่าซั่น อยู่แผนกว่าซั่น ก็เลยย้าน ก็เลยว่าบ่ต้องไปดอกโรงเรียนนั่น บ่จบก็ย้าน